มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ยี่สิบห้า ประตูผ่านห้องอาหารขนาดกระทัดรัดเปิดอยู่แล้วรจนาไฉนจึงสามารถมองสิ่งต่างๆในห้องได้ถนัด บนโต๊ะอาหารปูด้วยผ้าพลาสติกสีเหลือบเขียวเข้ากับแสงนีออนสว่างโถกระเบื้องบรรจุข้าวต้มวางเรียบร้อยอยู่บนถาดในชุดเดียวกันฝาโถถูกเปิดวางไว้ข้างๆกลิ่นหอมหวานและควันขึ้นเป็นสายสามารถเรียกน้ำย่อยหญิงสาวออกมาได้ง่ายๆด้วยฤทธิ์ที่หิวโหยอ่อนเพลียอยู่แล้วบนเก้าอี้หวายสำหรับนอนเล่นซึ่งตั้งชิดม่านไม้ไผ่กั้นห้องพักอาหารไว้จากกัน ร่างล่ำสันของปัดนอนเหยียดยาวอย่างสบายอารมณ์กางเกงแพรสีน้ำเงินกับเสื้อคอกลมสีเขียวบอกให้รู้ว่าเขาสะอาดสะอ้านแล้ว กลิ่นโอเดอโคโลนกระจายอยู่ในบรรยากาศทั่วไปเขาคงใช้มันอย่างปราศจากความเสียดมเสียดายเพื่อบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแต่รจนาไฉนคิดไม่ได้ว่าเขาใช้ด้วยจงใจจะสร้างความแช่มชื่นอ่อนหวานให้แก่สภาพฐานะในขณะนั้นมากกว่าเพราะบนเก้าอี้เขานอนอยู่นั้นเองหญิงสาวผู้หนึ่งในเสื้อกระโปรงชุดสีเขียวก้านมะลิคอตื้นแต่กว้างกำลังก้มหน้าฉอเลาะกันอย่างใกล้ชิดอาภรณ์ที่คออันขาวจัดหล่อนส่งประกายบาดตา นั่นกระมังคือนางสาวอุรารัตน์ รจนาไฉนยิ้มอย่างขบขันต่อภาพที่เห็นขณะเดียวกันก็รำคาญว่าไฉนหนอเก้าอี้ตัวนั้นจึงจำเพาะจะต้องมาวางไว้ที่นั้นเธอก้าวเข้าไปอย่างมั่นคงปัดลุกขึ้นนั่งทั้งที่กำลังนอนสบายอาการเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นไปอย่างรวดเร็วฉุกละหุกจนหญิงสาวสวยในชุดเขียวพลอยตกใจ แต่หล่อนก็ฉวยโอกาสนั้นจับต้นแขนเขาไว้อย่างว่องไวพลางส่งเสียงหัวเราะระรื่นดูคล้ายกับเขาและหล่อนตกอยู่ในอ้อมประคองของกันและกันชั่วขณะ ปัดก้าวลงจากเก้าอี้ทันทีแวบแรกที่รจนาไฉนเห็นใบหน้าของเขามีแววตื่นเล็กน้อยแต่แล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นความโกรธเมื่อเขาเห็นเธอเต็มตัวหน้าเขาบึ้งและโดยไม่พูดจาเขาเดินกึ่งกึ่งมายังเก้าอี้หัวโต๊ะ คว้าทัพพีตักข้าวต้มจากโถใส่ถ้วยทันทีแต่พอตักได้ช้อนเดียวสาวสวยในชุดเขียวก็ปราดมาจับทัพพีช้อนลงไปบนมือของเขา โถมาเหนื่อยๆไม่ต้องทำหรอกค่ะอุรารัตน์ตักให้ก็ได้ หล่อนกล่าวอย่างอ่อนหวานปัดไม่ตอบแต่รีบปล่อยทัพพีโดยเร็วเขาชำเลืองดูหญิงอีกคนหนึ่งอย่างรำคาญเขาไม่อยากเชิญชวนเอาใจหล่อนแต่หล่อนก็อาจจะนั่งลงได้เองในฐานะเจ้าบ้านฝ่ายหญิงดูเถอะดูแต่งตัวเข้าไว้อย่างกับเยเพิง แม่ประยงช่างเจรจาไม่ได้บอกหล่อนเลยทีเดียวหรือว่าหล่อนจะต้องออกมาเผชิญหน้ากับคู่ปรับสีสันของผ้าดูได้หรือเมื่อเข้ามาเทียบผ้าปูโต๊ะสีเขียวเหลือบสวยอย่างนี้ แม้ข้าวต้มของคุณปัดหอมหอมค่ะปัดขา เสียงของอุรารัตน์เจื้อแจ้วขึ้นมาทำลายความคิดคำหนึ่งของปัดลงทันทีเขาละสายตาลงมามองชามข้าวต้มของตัวเองซึ่งปรุงเสร็จเรียบร้อยชามแบ่งอีกใบหนึ่งที่แม่ครัวจัดเตรียมไว้ให้นั้นบัดนี้บรรจุข้าวต้มวางอยู่ตรงหน้าเจ้าหล่อนผู้ตักและหล่อนกำลังตักขึ้นชิมหน้าตาเฉยความรำคาญอย่างยิ่งเกิดขึ้นแก่เขาอีกแกล้งบีบแขนหล่อนเบาๆพลางยิ้ม ขอโทษทีถ้าอยากจะบริการก็ลุกให้ตลอดเถอะผมขี้เกียจลุกจังได้สิคะปัดต้องการอะไรคะอุรารัตน์สนองในตาหวานเยิ้มของหล่อนชม้อยดูเขาราวกับจะกลืนกินผมอยากได้ชามแบ่งอีกสักใบหนึ่งช่วยลุกไปหยิบให้ทีเถอะในตู้หลังม่านนี่เอง อุรารัตน์นิ่งอั้นรู้ดีว่าเขาเอาชามแบ่งมาทำไมหล่อนโกรธจนทนฝืนทำตาหวานต่อไปไม่ได้แต่หล่อนจะแสดงความโกรธออกมาก็ไม่ได้เหมือนกัน ในทันใดนั้นโดยที่เจ้าของบ้านไม่ทันคาดฝันอุรารัตน์เงยหน้าขึ้นมองภรรยาเจ้าของบ้านคล้ายเพิ่งจะสังเกตเห็นออกคำสั่งว่า เธอแน่แม่คนนี้ช่วยหยิบชามแบ่งให้คุณผู้ชายทีเถอะอยู่ในตู้หลังม่านนี่เองหยิบง่ายหรอกจ้ะถ้วยชามในนั้นเขาเตรียมไว้หยิบมาตั้งโต๊ะทั้งนั้นแหละ หันมายิ้มกับปัดซึ่งทำหน้าบอกบุญไม่รับอยู่ข้างๆ แม่คนนี้คุณคงจ้างมาใหม่จากกรุงเทพละมั้งคะหน้าตาดีนี่ถ้าจะขยันดีเหมือนกันสระผมยังเปียกโชกอยู่เลยอุตส่าห์แล่นมารับใช้คุณผู้ชายสู้คนเก่าไม่ได้ไม่เห็นใครสักหัวหนึ่งรจนาไฉนยิ้มซ่อนความเดือดดาลไว้มิดชิดช่างเถอะเราอยากจะดูว่าเจ้าของบ้านเขาจะทำอย่างไรและบทบาทของคุณอุรารัตน์เธอจะถึงขนาดไหนในบ้านนี้มากกว่าหญิงสาวเดินหลีกหัวโต๊ะอีกด้านทำท่าจะเข้าไปหยิบชามแบ่งในตู้หลังม่านจริงๆนั่นเธอจะไปไหนเสียงตะคอกเบาๆถามมาจากหัวโต๊ะรจนาไฉนแกล้งทำหน้าเหลออ้าวก็คุณผู้หญิงสั่งคุณผู้หญิงที่ไหนอีกล่ะปัดเลื่อนเก้าอี้ดังโครมลุกขึ้นเดินกระแทกเท้าเฉียดไหล่รจนาไฉนเข้าไปหลังม่านชั่วครู่เดียวก็กลับออกมาด้วยสีหน้าดีกว่าเดิมเขาเหวี่ยงแขนซ้ายขึ้นไปรอบไหล่รจนาไฉนดึงเข้ามาแนบข้างแม้จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งขัดขืนก็ไม่ยอมปล่อยรั้งมานั่งข้างๆหนึ่งตรงข้ามกับอุรารัตน์ซึ่งกำลังคอแข็งเม้มปากสนิท แม่คนนี้น่ะผมจ้างมาใหม่จากกรุงเทพจริงอย่างอุรารัตน์ว่าแต่แกค่อนข้างจะคิดค่าจ้างแพงสักหน่อยคือค่าจ้างเท่ารายได้ที่ผู้จ้างสามารถจะหามาได้และยังต้องแถมตัวผู้จ้างให้อีกด้วย ปัดบอกอุรารัตน์ที่เล่นทีจริงเขาตักข้าวต้มใส่จานแบ่งให้ภรรยาอย่างเอาใจ ผิดกับคนใช้อื่นหน่อยนะเราผู้จ้างต้องรับใช้ให้ความสะดวกอ้าวรู้จักคุณอุรารัตน์เสียที คุณอุรารัตน์เป็นเพื่อนสนิทและเอื้อเฟื้อต่อที่นี่เสมอมา หญิงสาวทั้งสองสบตากันเป็นครั้งที่สองคราวนี้ต่างฝ่ายต่างมีชั้นเชิงไม่มีใครไหว้ใครก่อนแม้แต่ยิ้มต่างก็แย้มริมฝีปากนิดเดียวไม่ให้หน้าบึ้งอุรารัตน์ก็เป็นฝ่ายหัวเราะกิ๊กอย่างขบขันโอ้ยจะตายแล้วฉันตาต่ำมองภรรยาคุณปัดเป็นสาวใช้ไปได้นี่แต่หวังว่าคงใจกว้างไม่ถือโกรธนะคะคุณปัดคุณก็เคยเห็นแล้วนี่คะว่าคนใช้ที่บ้านฉันก็ชอบนุ่งซิ่นสีแดงแจ๋อยากรั้งอย่างนี้เหมือนกันเคยชินกับสภาพอย่างไรต้องแสดงออกมาอย่างนั้นหล่อนยิ้มกับรจนาไฉนอย่างท้าทายใครจะไปรู้คะคุณปัดไม่รีบแนะนำฉันก็คิดว่าคุณปัดหาคนประเภทเดียวกับที่บ้านมาใช้เท่านั้นเอง ปัดหัวเราะเสียงดังเขาเหลียวมองภรรยาเต็มหน้าประกายตาดุดันและเยาะเย้ยได้ยินคุณอุรารัตน์พูดไหมคุณเพื่อน รจนาไฉนหน้าแดงก้มหน้าตักข้าวใส่ปากอย่างอร็ดอร่อย ชื่ออะไรนะคะฟังไม่ถนัด เสียงแหลมๆของอุรารัตน์ดังขึ้นอีก คุณเพื่อนเพื่อนใจเพื่อนตายเพื่อนคู่ชีวิต ปัดแกล้งเน้นเสียงตอบ เพื่อนใจอุ๊ยเห็นจะเป็นชื่อเปลี่ยนใหม่สมัยเจี๊ยบนี่เองเพื่อนใจเพื่อนใจก็เพราะดีนี่คุณใช้ได้ดีทีเดียวแหละ แต่เห็นจะเพราะไม่เท่าคุณอุรารัตน์รจนาไฉนเอ่ยยิ้มยิ้มแน่จะมายั่วให้คุยอีกแล้วไหมล่ะอุรารัตน์ทำตาวาวด้วยความพอใจภรรยาคุณปัดนี่คารมไม่เลวเหมือนกันนะอุ๊ยน่าเสียดายที่เตี่ยเอ้ย ป่าไม่มีโอกาสรู้จัก ปัดหน้าเคร่งนึกอยากจะยกชามข้าวต้มของเขาเทราดลงไปบนใบหน้าขาวสะอาดด้วยการตกแต่งประเทืองโฉมนั้นเป็นกำลังแล้วนึกหมั่นไส้ภรรยาแกล้งบอกเบาๆว่าคุณเตี่ยเอ้ยป๋าคุณอุรามีอีหนูเล็กๆอยู่ในบ้านหลายคน รจนาไฉนหน้าแดงเข้าใจความหมายเหล่านั้นเดี๋ยวนี้เองหญิงสาวยืดกายตรงมองอุรารัตน์อย่างถือดีตอบชัดถ้อยชัดคำว่า ถึงจะไม่รู้จักเตี่ยคุณก็เห็นจะไม่เป็นไรเพราะได้ทราบอัธยาศัยจากคุณปัดเดี๋ยวนี้เองถ้าคุณปัดพอใจอัธยาศัยอย่างเดียวกันดิฉันก็จะพยายามเรียนรู้การวางตัววางใจของคุณแม่คุณอุรารัตน์เพื่อจะได้ใจเย็นยินยอมให้คุณปัดมีอีหนูเล็กๆเก็บไว้ในบ้านบ้างดิฉันยังใหม่ต่อที่นี่คุณอุรารัตน์อยู่มาก่อนคงพอจะรู้บ้างดอกนะคะมีใครบ้างสมัครจะมาเป็นอีหนูอยู่ในบ้านนี้ช่วยบอกเธอเธอเหล่านั้นให้ได้เลยว่าเชิญมาคุยกับดิฉันและมารับใบอนุญาตไปได้เลยปัดหน้าชาเขามองภรรยาอย่างประหลาดใจหล่อนลืมตัวไปหรือเปล่านะว่าคารมเสียดแทงยอกย้อนเช่นนี้ไม่น่าจะออกมาจากปากหญิงที่นุ่งซิ่นแดงหยักรั้งแบบคนใช้เลยทีเดียวหล่อนช่างใช้กระสุนเก่งแท้ๆนัดเดียวได้นกถึงสองตัวเขาหันมามองอุรารัตน์บ้างเห็นฝ่ายนั้นตาวาวด้วยความโกรธก็นึกขัน เออผู้หญิงหนอมีอะไรเหมือนงูไม่มีผิดสองคนก็สองชนิดเมื่อประโยชน์ขัดกันหล่อนก็คอยแต่จะพ่นพิษเข้าใส่กันเท่านั้นเองแม้พิษนั้นจะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้ก็ขอเพียงรู้สึกแสบร้อนเป็นพอใจ คนที่สมัครจะมาขอรับอนุญาตจากคุณเพื่อนจะมีอยู่ในสุโขทัยหรือไม่ฉันไม่ทราบหรอกค่ะแต่คิดว่าคนที่นี่ถึงจะไกลน้ำเค็มก็พอตัวอยู่เหมือนกันถ้าจะเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ก็คงจะอยู่อย่างเป็นหนึ่งขอรับค่าจ้างเป็นตัวคุณปัดไม่คิดเป็นราคาเงินเลยก็ยังได้อุรารัตน์เลิกคิ้วพลางกระดิกนิ้วให้แหวนมรกตล้อมเพชรในนิ้วนางขวาเกิดประกายสะดุดตารจนาไฉนขยับจะอ้าปากตอบแต่แล้วก็นิ่งเสียมองหน้าปัดพลางทำยิ้มยิ้มแทนใช้สายตาถามเขา ได้ยินไหมเจ้าหล่อนเสนอตัวเองถึงเพียงนี้แล้วเหตุใดไม่แต่งงานกับหล่อนเสียจะได้ไม่ต้องพลุ่งพล่านจนน่าอาย แต่ปัดกลับยิ้มอย่างนึกสนุกเขาพอใจการกระทำของอุรารัตน์ขึ้นมาครามครันพอใจที่หล่อนแสดงความมั่งคั่งโอ้อวดอย่างน้อยผู้หญิงคนหนึ่งก็จะได้รับความเจ็บอายเพราะตระหนักถึงฐานะของตัวเองว่าต่ำต้อยเขาไม่เชื่อว่าคุณนายลำเภาจะมอบสมบัติมีค่าสิ่งใดให้หล่อนติดตัวมาพอที่จะโอ้อวดคนอื่นเขาพอใจที่อุรารัตน์เป็นเครื่องมือสร้างความเจ็บช้ำให้หล่อน เพื่อนใจฉันจะช่วยภาวนาให้คุณได้โชคดีเป็นเพื่อนใจของคุณปัดไปนานๆค่ะอุรารัตน์สาดกระสุนต่อไปหล่อนเขี่ยข้าวต้มในชามเล่นอย่างไม่ใยดีกับคำชมของตัวเองเมื่อแรก แต่นั่นแหละค่ะอะไรๆมันก็ไม่ได้ขึ้นกับคำภาวนาของคนอื่น มันต้องอยู่ที่ตัวเองด้วยว่าจะสามารถรักษาจังหวะดีๆไว้ให้ยืดเยื้อแค่ไหนปัดเอาใจง่ายค่ะเขาชอบคนไม่ถือเนื้อถือตัวบางทีคุณคงทราบและปฏิบัติมาได้ผลมาแล้ว แต่ก็น่าแปลกนะคะทำไมคุณอุรารัตน์รู้จักคุณปัดมาก่อนดิฉันแต่กลับทำงานไม่ได้ผลก็ไม่ทราบ คุณอาจจะเข้าใจผิดในข้อที่ว่าไม่ได้ผล อุรารัตน์ตอบอย่างแกร่งกล้า อุราเชื่อเหลือเกินว่าอย่างน้อยปัดก็จะลืมอุราไม่ได้ง่ายๆจริงไหมคะเท่าที่คุณเพื่อนเห็นว่าไม่ได้ผลนั้นเป็นเพราะไม่ได้ผลอย่างคุณเพื่อนดอกค่ะ ปัดรู้ไหมคะว่าใครๆรอดูหน้าเจ้าสาวของปัดกันทั้งนั้นข้าที่แอบหนีพวกเราทางนี้ไปแต่งงานไม่บอกใครเลยสักคำเดียวเจ้าบ่าวน่ะเขามีแต่จะเห่อเจ้าสาวนี่อะไรทำเหมือนกับว่าการแต่งงานของตัวไม่มีความสลักสำคัญอะไรเสียเลยแต่งแต่งพอเอาตัวรอดไปคราวหนึ่งเท่านั้นเอง เจ้าสงเจ้าสาวไม่มีความหมายอย่างนี้คุณเพื่อนอาจจะทนได้แต่ฉันทนไม่ได้ดอกค่ะรจนาไฉนยิ้มอย่างสมเพชนึกอายแทนผู้พูดจนต้องเสยกแก้วขึ้นดื่มต้องการข้าวต้มอีกไหมคุณเพื่อน ปัดถามขัดจังหวะเขาแปลกริยาของภรรยาเป็นว่าหล่อนสู้คารมของอุรารัตน์ไม่ได้เขาถือว่าเขาเป็นกรรมการที่ต้องคอยนับให้เวลาแก่ผู้ถูกหมัดลงไปล้มอยู่กลางสังเวียน เห็นจะอิ่มดีกว่าค่ะหมดโถไหมจ๊ะข้าวต้มของแม่คุณนายเปรมส่งเสียงถามมาจากประตูหลังม่านในห้องพักอาหารท่านรับไหว้อุรารัตน์ทักว่า นึกแล้วทีเดียวว่าต้องเป็นเธอนี่เองได้ยินหัวเราะแจ้วแจ้วลงไปถึงครัวนั่นแน่อย่าแย่งข้าวต้มลูกฉันกินหมดนะจ๊ะเขาสองคนน่ะทั้งเหนื่อยทั้งหิว เพื่อนอิ่มแล้วค่ะคุณแม่คะรจนาไฉนบอกอย่างน้อยที่สุดการอบรมที่ได้รับมาจนเคยชินก็ทำให้ใจหายเกรงว่าจะเป็นมารยาทไม่ดีต่อแขกแม้จะเป็นแขกประเภทมาเยี่ยมเยียนเพื่อหาเหตุก็ตามเถอะเธอเป็นฝ่ายเจ้าของบ้านแล้วในเวลานี้จึงจำต้องเดือดร้อนแทนมารดาของสามีเกรงท่านจะถูกนินทา แม้นิดเดียวไม่สมกับที่แม่ตั้งใจ ท่านผู้ใหญ่ชะโงกดูโถข้าวแล้วบ่น ไม่น้อยนะคะเพื่อนตักถึงสองชามแน่ ผมสามชามเลยครับคุณแม่คุณแม่ใส่โถมามากเกินไปนะเองและดูเหมือนกับเหลือมากผมอิ่มตื้อเลยคราวนี้หลับสบายแน่ละ ปัดตบท้องตัวเองเบาๆอ้าวพูดถึงหลับก็ดีแล้วไปนอนกันเสียเถอะไปทั้งคู่นั่นแหละ อู้คุณป้าขาเจ้าของบ้านเขาจะไปนอนยังไงล่ะคะก็อุรามานั่งเป็นแขกอยู่ที่นี่ทั้งคนนี่คะ อุรารัตน์เสียงอ่อนหวานประจบผู้ใหญ่ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านจะอยู่ต้อนรับคุยกับแม่อุรายังไงจ๊ะ สองคนนี่น่ะเขาคงอยากพักผ่อนมากกว่าอยากคุยแน่ละเพราะเหน็ดเหนื่อยมาเห็นใจเขาเถอะเธอคุณนายเปรมพยักหน้าให้บุตรชายพาหนูเพื่อนไปพักผ่อนเถอะตาปัด ปัดลุกขึ้นอย่างพอใจในคำสนับสนุนเขารั้งแขนภรรยาลุกขึ้นโดยเร็ว คุณปัดควรไปส่งคุณอุรารัตน์นะคะรจนาไฉนพยายามท้วงและดึงแขนตัวเองให้หลุดพ้นจากการเกาะกุมแต่ไม่สำเร็จ โอ้ยเดี๋ยวแม่จัดการให้ตาวงพาไปส่งเองจ้ะหนูไม่ต้องเป็นห่วง รจนาไฉนจึงต้องเดินนำสามีออกมาจากห้องอาหารอย่างฝืนใจเต็มทีแต่เธอไม่ต้องฝืนใจอยู่นานนักเพราะพอพ้นสายตาขุ่นเขียวของอุรารัตน์ปัดก็ปล่อยแขนเธอเป็นอิสระ ขอโทษที่จับนานไปนิดแต่ขอให้ถือว่าเป็นรางวัลก็แล้วกันนะรางวัลที่ช่วยรักษาหน้าในตำแหน่งภรรยาไว้ไม่ให้อุรารัตน์หัวเราะเยาะ เขากระซิบข้างหัวอย่างยั่วเยาะ ไม่จำเป็นจนนิดเดียว รจนาไฉนตอบทันทีฉันไม่เคยรู้สึกอับอายขายหน้าเพราะจะถูกคนประเภทนั้นหัวเราะเยาะหรอกค่ะคุณปัดต่อไปกรุณาไม่ต้องทำเธอไม่อายแต่ฉันอายปัดกระแทกเสียงตอบอายที่มีเมียแต่งตัวเป็นยายเพิงจนดูตัวเองเป็นคนตาต่ำคว้าเอามาแม้แต่คนใช้ของอุรารัตน์แล้วยังปะคารมสู้เขาไม่ได้อีกด้วย อ๋อคนเราไม่จำเป็นจะต้องแสดงความเก่งกาจด้วยการลดตัวลงไปเข้าประเภทเดียวกับคนอื่นหรอกค่ะดิฉันจะเข้านอนและขอเตือนว่าคุณควรไปส่งคุณอุรารัตน์ รจนาไฉนกล่าวจบก็ก้าวเท้าเข้าห้องปิดประตูลงกลอนอย่างเงียบกริบแต่ว่องไวจนปัดขัดขวางไม่ทันอีกสิบนาทีต่อมาเธอจึงได้ยินฝีเท้าผ่านหน้าห้องไปอุรารัตน์พูดเสียงไม่ดังนักแต่ก็เจตนาจะให้คนในห้องได้ยินว่า ปัดขออนุญาตเขาแล้วหรือคะว่าคืนนี้จะไม่กลับมานอนบ้านแล้วหล่อนก็หัวเราะคิกคักไม่มีเสียงฝ่ายชายรจนาไฉนยิ้มอย่างเย้ยหยันอยู่ในความมืด